ถึงแล้วนะคะ ตัดกุหลาบมาฝากเพื่อนค่ะ เอ๊ะ
อ้าวใครมาคะ
ใครมาคะ
โอ้ยดอกกุหลาบ
แม่นางหลาบมาฝากค่ะ ใครมาคะ
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับยัง ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับยัง สวัสดีครับอะไร อาอะไร สวัสดีครับอาอะไรครับ ร้อนไงก็นี่ไงสวัสดีครับอาอะไร
อ่ะร้อนไงร้อนไง ฮะ
อาอะไร อานุ่น
อ่ะนู่นเนาะ
อานุ่นเอาอะไรมาให้ครับ
อ๋อ โอ้ย
อานุ่นเอาอะไรมาให้
เป็นเบบีจิ๋วโตเป็นหนุ่มแล้วเน่ๆสวย
ชอบไหม อันนี้ของของอานุ่น
อ่ะฮะโอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
้ย
เข้ามาก่อน
ได้ค่ะ
ร้อน
อ่ะฮะ
ปลาหมึกไหมคะ
เพื่อนโทรไปสั่งอาหารให้อยู่นะคะ กำลังจะไปที่ร้านค่ะ
เอ่อ ยังไงคะไอ้นะคะข้าวเปล่า
เอาหมด เอาเอาหมดเลย อันนี้คือเมนูอะไรนะคะ
แกงเขียวหวานไข่ปลาเอ้ยแกงเขียวหวานปลาอินทรีค่ะ
แกงเขียวหวานปลาอินทรีนะคะ อันนี้ อันนี้ก็ recommend โดยเจ้าถิ่นเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช้คำว่าเจ้าถิ่นได้ไหมอะได้เหรอ เจ้าถิ่นดูไม่ใช่คนเลยอะ น้องเนยน้องเนยน้องเนย
เจ้าถิ่นแบบ
กินน้ำปลาดูดีจังเลยอะน้องเนย
เจ้าถิ่นแบบกินได้แค่
อันนี้คือ กากหมูผัดพริกแกงถูกต้องไหมคะ
ต้องค่ะพริกแกงคือที่สุดนะคะ
อันนี้ดูดีมากค่ะอยากชิมนะต้องชิมแล้วอันนี้ล่ะคะ
ปลาเห็ดโคนทอดกระเทียม
อ๋อปลาเห็ดโคนทอดกระเทียมอันนี้แซ่น่าจะชอบเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
มีงานอยู่นะคะ
ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะเกือบปี
จริงไม่ได้เจอกันนานมาก
sorry เสียงเข้าอ่ะ
สรุปรีวิวแล้วนะคะคืออร่อยทุกอย่าง อร่อยมาก love มากอันนี้คือแบบอันนี้จะหมดเร็วหน่อยเนาะถ้าเกิดว่าไม่มาสั่งก่อนเนาะ
อือหือ อือหือ
อันนี้อร่อยมากค่ะ ดีทุกอย่างติดหวานนิดนึงถ้าคนชอบกินหวานหน่อยอ่ะคือโอเคแต่ว่าไม่ได้หวานแบบแหลมขนาดนั้น
ปกติของอาหารชลบุรีติดหวาน
ใช่อร่อยอร่อยมากนะคะแกงส้มค่ะ คิดว่าจะตักให้นะคะเปล่าค่ะตักให้ตัวเอง
แต่ก่อนไม่รอแล้วนะ
ของโปรดนะคะ
ทำไมอ่ะเราตักให้นะ
ไม่เป็นไรค่ะตักได้ เอา
พอละ
โอเค ตักต่อนะคะ
กินผักอะไรอ่ะ หน่อไม้ด้วยปะเนี่ย
ผัก มีกระเฉดกับหน่อไม้ก็ผักรวมนะกิน
กินได้
ได้ไหม
ได้กินได้มีลูกตาลนะคะน้องเนยแบบแนะนำมากว่ากลืนได้เลย
ไหลลงคอ
<laughs> ใส่ลงคอไปเลยค่ะ
อันนี้คือปลาอะไร
อืม อร่อยอ่ะ
ปลาเห็ดโคน
อืม
อืม
อร่อย
กินจนหมดแล้วนะคะเพิ่งมาถามว่าปลาอะไร <laughs> หมดแล้ว
อย่างนี้
มันไม่มีก้าง
อย่างนี้
อร่อยอร่อย
อืมอร่อย
ค่ะที่พักน่ารักมาก
หรอ อันนี้เนาะค่ะเนาะ น่ารักมากเลยอ่ะคือมันเปลี่ยนไปเยอะมากเนาะมาไม่ได้มานานแล้วอ่ะเนี่ย
กลางคืนคือรถติดแบบ
แต่คือจริงๆอะไม่ก็ไม่เขาเรียกอะไรอะไม่ได้เป็นแฟนของความวุ่นวายนะเออ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าคือเออมาอัปเดตบรรยากาศก็ดี
คือมาแบบ คือถ้ามาบางแสนมาวันธรรมดาก็
นี่ต้องเลี้ยวขวาปะ
ยังตรงไปตรงได้ไหม
เขาบอกว่าทางก่อสร้างโปรดระมัดระวังเออนะ
อ๋อเหรอ ว่าเออร้านเป็นคราฟต์เบียร์ตอนกลางคืนเป็นคาเฟ่ตอนกลางวันนะคะ
อ๋อ
ก็แบบดีมากข้างล่างมีดนตรีทุกคืนชิคๆใช่
อ๋อ
นะคะแล้วก็
ข้างในใช่ไหมข้างในถึงจะแบบว่าชิคๆขอทางผู้ชำนาญนะคะบอกแล้วว่าขาวๆตรงนู้นค่ะ
ข้างในใช่ข้างในใช่ใช่
ตรงไหนไม่ขาวบ้างคะ
ตรงโน้นไง
ตรงไหนไม่ขาวบ้างคะ
กระบะเนี่ยกระบะกระบะดำๆเนี่ย
อ่า
อ่ะที่จอดรถซ้ายมือ
โอเคโอเค
อเมริกาโน่บราซิล
ครับ
ไม่หวานมาสองแก้วแล้วก็
ที่นี่น้องเนนะคะบอกว่าตัวที่ดังก็คือพานาคอตต้าค่ะ
แบล็คโรเชนะครับ สองร้อยเก้าสิบห้าบาทครับ
นะคะ กับตัวที่เป็นสีแดงๆก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวแบบ
สองร้อยเก้าสิบห้า
signature นิดนึง
นี่ครับใบเสร็จกับบัตรคิวครับ ขอบคุณครับ จะเป็นตัวนี้ครับ
ได้ไหมคิดว่าได้
สั่งไปแล้วได้หมดเลยค่ะ ที่นั่งจริงๆจะอยู่ข้างหลังนะคะ โอ้ เบียร์นะคะ ของนุ่นเป็น black roast เนาะแล้วของเนเป็นบราซิล
บราซิลค่ะ
คือเป็นกาแฟดำหมดเลยค่ะอเมริกาโน่
เป็นแก๊ง เป็นแก๊ง black
อืม โอเค
โอเคเนาะ
เป็น black ให้ผ่านไหมคะ
โอเคเหรอใช้ได้เหรอ
ใช้ได้
พอมาถึงปุ๊บบอกนุ่นเลยค่ะ ขอชิมหน่อยนะคะ
คือ คือมันไม่มันมันไม่เหมือนแบบ
นุ่นยังไม่ได้กินเลย
กาแฟ basic ทั่วไปอ่ะรสชาติโอเค
อ่าอ่าใช่กูสามารถกินเป็น
ทำไมนะ
specialty เนาะ
มันไม่ใช่แบบ
ค่ะ
แล้วเอาแมวเลียมาเปล่า
เดี๋ยวซื้อใหม่ เดี๋ยวนี้ในร้านสะดวกซื้อมีแมวเลียขาย
เขาจะให้เขาจัดการงูให้อ่ะ
เขาเป็นเจ้าหน้าที่ ฝึกซ้อมมาอย่างดี
มันเจียวเรียวหรือเปล่าวันนั้นน่ะ
น่าจะใช่
วันนั้นเจียวเรียวเขาหาเจอได้ยังไง
เขาร้องเตือน
นะ
แต่เขาไม่ไปยุ่งด้วย ตกเย็นมาอีกที่หนึ่งนะคะ นี่เจ้าโบเจ้าโบ นี่เจ้าโบผมซอยค่ะ ไม่จริงนะคะ เล็กเจ้าโบ นี่นะคะ คือ พกเครื่องดนตรีมาแล้วก็
ศูนย์สามเจ็ดศูนย์สี่ ครับ
<laughs> ทำไมต้องมีอันนี้มาด้วย อลังการมาก <laughs> โอ้โฮ
อันนี้มันติด
เราทานข้าวพร้อมดนตรีสดนะคะ
แป๊บนึงดนตรีแอมพังเสียงไม่ออก
งงมาก ขอบพระคุณเพื่อนมากๆค่ะ โอเคค่ะ